ไม้เพี้ยนห้องไม้เพี้ยน
กลัวยาวจะมาตัด
ดี เป่าด้วย
เอ้ยใครมาดูหลังทางยาวให้หน่อย
ตายหนึ่งครับห้องไม้ตายแล้วครับมาครับมา
โอ้มันไม่ตายฮะ
หน้าเอ72ครับเจ็บแล้วหน้าเอเจ็บ
เป็นไม่ได้เป็น
วางเลยวางเลย
ตายสองฮะ
หน้าเอ
สวยสวยวาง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 เป็นวางเป็น
ดาวดึงดาวดึง
เป็นไปวาง
สวย
สวย
กูไม่ชอบวางอ่ะ ชอบยิงหัวคน
โคตรเก่งโคตรเก่งมันยิงไม่ได้โอ้เจ็บใจแย่คู่หมด ไอพี่ดูสกอร์ก่อนพี่ดูสกอร์ก่อน
โอ้ยพี่เตาดูสกอร์ผมก่อนนี่ผมต้องเก็บเลือดไปสู้คนอื่นเยอะแยะ
เชื่อไม่มีนะ เชื่อไม่มีครับ
ทำระบอกช้าพี่ก็ย่องย่องเลยนะ เป็นมันระเบิดบล็อกพี่นะมันระเบิดบล็อกพี่ไปแล้วเรียบร้อยบึ้ม
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
ไปช่วยทำหน่อยไปช่วยทำหน่อย
กลางแตกหนึ่ง
หลบหลบ
หลบหลบหลบจะมุดออกเหลือ14เว้ย
ได้มีได้มี อร่อยมา
แต่มาเข้าแล้ว
เอ้ยเราไม่คุมห้องแอลอะ
เอาลงเอาลง
ไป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 เข้าเอมาเข้าเอมา โอ้โหสีฟ้าอยู่ตรง สีฟ้าอยู่ตรงเคาน์เตอร์
ไปเอหมดเลยไปเอไปเอที่ผมไปยาว
เข้าเอเลยครับเข้าเอเลยเอว่างแล้ว
ไปตุยหลังเดี๋ยว ไปตุยหลังให้
Bomb has been planted.
อ้าวพี่จอนปล่อยมา
ดาวลอยเข้าเอลอยพี่ดาวลอยเขาไม่อยู่ในท้องว่ะ
พี่ จอน
กู้แล้วกู้แล้วอ่ะ สวย
พี่จอนโคตรน่าเกลียดอ่ะเปิดให้เข้าไปยิงผมตายเลย โคตรทุเรศอ่ะ
เขาเรียกว่า
โอ้โคตรทุเรศ
เป็นตัว
ไอ้ทามินเมื่อกี้ทามินโคตรโคตรโคตรอัปยศอ่ะเมื่อกี้
เชื่อไม่มีครับ
ยืนดูมันเดินเข้าไปยิงผมเยอะ
โอ้ย
เพนไปดูหลังใช่ไหมเพนไปดูหลังใช่ไหม
พี่ก๊อตตายไหนอะ
ตาย ทางไปยาวอ่ะ ห้องไม้ไปยาวอ่ะ
เดี๋ยวดักยาวให้
ห้องไม้เจ็บห้องไม้เจ็บ
พอดี หัวแตก
ไม่โดนเลย
สามสองสามสอง
ยาวมาสองแล้วขาดเราอะ
ขาเราสองตัว
ในตัวนี้
game ไวเลยไหม
ห้องกลางตัวห้องกลางตัว
game ไวเลยไหม
เอไวครับไปเอไวชนะเลย
ช่วยกลางหน่อยไม่มีใครช่วยกลางเลยวะ
มีคนเข้าได้สองคน
ห้องกลางห้องกลาง
เอไวชนะ
ร้อยหน่อยพี่จอนร้อยหน่อย โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อ้าวพี่จอน
เจ็บเจ็บเจ็บหน้าเอเจ็บหน้าเอสองคนนี้
ไอ้ลูกปิน
หัวเรา
ลอยลอยวะ
หลังมา ยิงลมโชว์ครับ
ดาวลอยนี่เจ้าของตัว
20 นัด
เอไว้
ยิงนั่นครับยิง
เอไว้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 
ทะลุ
เจ้าของตัวเล่นปะเนี่ยดาวลอย
Okay, let's go.
เอไวเอไวครับเอไวดูสกอร์หายเลยพี่จอนเดี๋ยวเราพี่ผมไม่ช่วยพี่เลย
เป่าไม่ช่วยผม โอ้กลางพี่ไปไหนอะ ถังก่อนไหมถาม
ระเบิดยาแล้ว
ยิงถังก่อนบ้าง
ห้องไม้ห้องไม้หนึ่งห้องไม้หนึ่ง
เอาไม่เข้ามาแล้ว
ถ้า
ไม่ตามกันนะ
โอ้โหแม่งมีคู่เหลือวะ
ยิงเจ็บไปสองตัวแล้ว พี่เปาเก็บแล้ว
เข้ามาสี่คนเอง
Bomb has been planted.
กลางกลางกลาง
พี่ก๊อตคุมทางอะพี่โยกไปหลังเอเลยพี่ก๊อต
ไหนวะ แม่ง เห็นแต่เราคนเดียวเลย
หน้าเอหน้าเอหนึ่ง
หา
เหลือฐานตัวเดียว
ฐานฐานฐาน
พี่ก๊อตรออยู่ฐาน
หลังเอหลังเอ มันเข้าไปในเอแล้วพี่
ใจเย็นๆพี่จอมหนักไว้เดี๋ยวมันมาอีกตัวหนึ่ง
เอามันยิงทะลุได้แล้วน่ะ
Headshot.
จนมันหลังเอตัวหนึ่งนั่นอ่ะ
มาอีกตัวหนึ่ง แก๊สแก๊ส โอ้โห ดูแกพี่แก
พี่ฟังดิพี่
Triple kill.
นี่ยังรอ ให้เพื่อนเจ็บก่อนแล้วค่อยยิง
พี่จอนไม่ยอมเข้ามาดูดิดูดิดูไว้เถอะกลัวตะกบ
ไปไป เอวิ่งเอไว้วิ่งเอไว้
Okay, let's go.
ผมรู้เลยไม่เข้ามาช่วยเพื่อนเลยเมื่อกี้อยู่ข้างนอก
พี่เปาเขาเรียกว่าใช้เหลี่ยม
ไปเอเลยจ้าไปเอเลย
เหลี่ยมมวยอะไรวะเนี่ย
เหลี่ยมในการต่อสู้
เดี๋ยวผมตุย ถ้าเข้าแล้วบอกเลยนะผมตุยหลังเนี่ย
เปิด แย่งพี่เปาสบายดีจัง
วางเลยวางเลยพี่วางเลย
อีกวางไม่ได้หรอกพี่
หน้าเอมี หน้าเอมี
Bomb has been planted.
ในมาแล้วบางเอแล้วครับบางเอ
หน้าเอสองหน้าเอสอง
ดันมาดันมาเป็นงานหน่อยเป็นงานหน่อยเออ
ตุยหลังได้ตัวเดียวอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เอายิงแก๊สยิงยิงยิง
พี่อะไร
เฮ้ยพี่ก๊อต พี่ก๊อตก็โดนแหละยิงถัง พี่ก๊อตไปเลยพี่ก๊อตพี่ก๊อตไปเลย
ไอ้ก๊อตทำอะไรวะนี่เขาไปถึงไหนแล้วก๊อตเฮ้ยเดินเครื่องดิเว้ย
ก๊อตเขาตักตัดขาพี่ก๊อตไป
พี่ ผมก็ไปแล้วแม่งขวางผมเนี่ย
ก๊อตปาแก๊สดิไม่ต้องปาหรอกเออตายแก๊สอ่ะ
เย้
โอ้ยเอ็มเจ็ด
มาเดี๋ยวเปิดเอฮะ
ตัวหนึ่งเว้ยโหดปะล่ะ
ตอนนี้ผมเปิดให้เอง
พี่มันเรื่องสองพี่ประสบการณ์มาเยอะ
เหมือนมันเพิ่งสร้างใหม่นะพี่
ทำไมคนเล่นทุกวันทำไม
อาจจะ
คนเล่นทุกโหดจัง
อุ้ยยิงไม่บอกกันเลยเฮ้ยเคมอ
เคมอเคมอ
คามปืนมึงเยอะจังวะ300เอ็ม100วัน
เข้าไปดิเข้าไปดิ โอ้ไม่เข้าไปกันแล้ว
อะไรอะ
ดิ
สามร้อย
โอ้
มอนิก
พร้อมกันเลยไปไปชิวชิวชิวไปเข้าไป
ปืนดิมอนิกปืนห้าอะไรวะนะ คือดิมอนิก
เข้าไปดิตามพี่จอนไปเนี่ย
Headshot.
ไปไป
เยอะเยอะ
ไปดิเข้าไปดิ
ก่อน
เออเออเออ
เชื่อมตัวหนึ่งเชื่อมตัวหนึ่งเชื่อมตัวหนึ่ง
เอาได้
สวยไป
สุดยอดแฟนสุดยอด
เจ็บเว้ยเจ็บ
เอ้ยเคมอ
แต่เทมอ
คนเหมือนพบเอกันหมดแล้วหนังพี่
อ จบยังไงอ่ะพี่จอนเข้ามาในเอดิ
เอ้า ไม่วางต่อ
เพื่อสโมกตาย เพื่อสโมกตาย
ถ้าเมื่อกี้มันวางก็วางได้แล้ว
โอ้เข้าไปอย่างเขาเหนื่อยแล้ว
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
ตาย
Chain headshot.
โอ้โหดู
สวยสวยสวย
เป็นไรคน
หน้าด้านมาเอต่อหน้าด้านมาเอ
Bomb has been planted.
ที่อันตรายที่สุดที่ปลอดภัยที่สุด
ดูไปก่อน
เอเจ็บอะหลัง
แอบ
อุ้ยไม่โดน
เอเจ็บเป็นตัวระเบิดหนึ่งที
Chain headshot.
ดูไปแกเขาเยือกเย็นมาก
เอเจ็บอะ
พี่จอน
จอนเจ็บแล้วเปิดหนึ่งที
พี่จอนพี่ตายเลยพี่ ตายนะตายตาย
เงียบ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 
จะจบยังเนี่ย เบาๆเบาๆเบา
พี่มันวิ่งไปกู้แล้วพี่มันวิ่งไปกู้แล้ว
จุดวางไว้
ใครทำเลยวะ
ก็เหลือ24เองพี่ผมบอกแล้วเจ็บแล้ว
เปล่าวะ
มันโดนระเบิด เอาไหมวะ
มันไม่มีโนอะไรใช่ไหม
Bomb defused.
บาเลตไปให้บาเลตให้หมด เล่นไปแล้วเนี่ย
Mission failed.
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
Okay, let's go.
เจอสว่างเจอกัญชา
เอ้ย
พี่เปา
โจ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 
พี่เปาพี่เปา
ขออาถาวรมา
เปาครับผมขอที่สองเลยมา
อะไร ไม่ได้หรอก
เปา
มาที่ผมเก็บหมดเลย8
แบกแน่นอน
ตัวเนี่ยขึ้นที่สองอ่ะ
มาได้สไนมาเล่นละ
มาให้คือดิสาม
เด็กว่าลั่นโคตรช้าไอ้ปลาโลมาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ถังวันยิงถังวัน
ทำไมหน้าจอมันชอบพับวะ
พี่เปา สไนที่ตกแล้วอ่ะ
เปล่าบ้านเหรอ
โอ้โหอย่างคม
โอ้โห
Headshot.
ปาบาเลตกันบาเลตกันปะ
สวยพี่เปา
มาเลดบาเลดบาเลด สี่กระบอกเว้ยฝั่งเรา
Double kill.
พี่จอนเปลี่ยนเป็นบาเลตเลยพี่ ดูสเต็ปเดิน
พี่เปาทำอะไรเนี่ย
ตาย
เก็บรถ
หน้ามาสาม
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาย
หน้ามา
ไม่รอด
โอ้เสียงปืนใครวะเนี่ยเอ็ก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 อ่ะ
ปืนพี่อ่ะ
<coughs> ไม่อยู่คนเดียว
โอ้โคตรรบกวนสมาธิอ่ะ
ปืนใครอ่ะ
All right, let's move out.
พี่ต้องยิงปืนพี่แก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  ขู่แล้วมีการขู่เฮ้ยดาวลอยก็มีบอลเลตด้วยดาวลอย
โอ้โหห้าตัวเว้ย ยิงพร้อมกันดิ แฮกเกอร์ก็มี
ดูอยู่เอาเนี่ย
ก็ดาวลอยให้แฮกเกอร์
บาเลตหกตัว เอาเหรอ
เถื่อนเขาเถื่อนอะไรเนี่ย
ให้ผมได้ โอ้โหโคตรเถื่อนเลย
โคตรเถื่อนเลย
แม่งบาเลตห้าหกกระบอกอ่ะ
พี่มาตึงด้วย
เดี๋ยวไม้อะ
Kill.
โอ้อยู่กลางอยู่กลาง
Double kill.
เอื้อ
ไม้เอาไม้ขึ้นแล้วเอาไม้ เอาไม้ขึ้นแล้วครับ
หลัง
ยิงไปยิงไปก๊อต
เอาชนะพี่ก๊อต เงียบเงียบพี่ก๊อตระวัง
โอ้ย
อุ้ย
ต้องเล่นดี พี่บาเลตเข้าเอหมดพี่บาเลตเข้าเอหมดเลยเรา ใช่ตามมันต้อง4-1นะ มัน
All right, let's move out.
เรามาเหลิงเลยพี่ เล่นกันนะ
มาไม่ซีเรียล
ไปพี่บาเลตไปหมด
เอาซีเรียลซีเรียลแล้วเมื่อกี้ผมเก็บไปสอง
พี่โฟหลังพี่โฟหลังพี่ จอนพี่โฟ
มีระเบิดคว้างระเบิดเข้าไป
พี่ไฟพี่ไฟ
ใครก็ได้คนน้ำหน่อยดิคนนำหน้าหน่อยดิคนเข้าไปเปิดดิ
ผมดักถามไว้นะ ยาวมีตัว
เข้าไปหน่อยดิใครก็ได้คนนำหน้าหน่อยดิคนน่ะไอ้เซน
วางเลยวางเลยวางเลย
ครับพี่
คนนำหน้าหน่อยดิคนน่ะ
ยาวตายครับ เดี๋ยวผมเนียนวางบีแม่งเลย
หลังเอเจ็บไปแล้วพี่
ทำไปวางเร็วๆทำ
ตายยังอะ
ก่อนเดี๋ยวมึงก่อน
วางเอวางเอเลยวางเอเลยวางเอเลยเดี๋ยวผมดัก
Bomb has been planted.
ตามสองเลยตามสองนี้แหละ ก๊อตเสร็จปั๊บก๊อตมาดูกลางดีกว่าก๊อตให้ทำสองให้ก๊อต เสร็จเรียบก๊อตมาดูกลางลงมาเลยดู ลงมาดูเลย ลงมาดูเลยโอ้โหสุดยอด
Red team win.
อยู่หลังเอพี่ดูกลางหรือยัง
เป็นไงล่ะเถื่อนชิบหายเลยบาเลตตุ้มตั้มตุ้มตั้มที่บอกอะ1 2อะไรเมื่อกี้บอกว่า1 2
ห้ากระบอกห้ากระบอก
3 4 5ก็บอกอะ
เดี๋ยวแม่งโนบาแน่เลย
โอบามีแจ็คแฮมเมอร์
ถ้าเอาพีเอ็มมาอีกคนหนึ่งนี้หกกระบอกอะ
เฮ้ยพี่จอน
เอ้าว่าไงไฟแก๊ะแก๊ะเอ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 ๊ะ
พี่จอนพี่จอนพี่จอน ทศกัณฐ์ว่าอยากเจอได้คนมาแล้ว <laughs> คนสี่สี่ว่างั้น ห้าห้าก็ได้
อะไรเอาพีเอ็มออกแคนไปแล้วเหรอ เอาพี่โดนัทไม่ออกอะ
ยังพี่ยังไม่ จะอยู่เล่นไปเรื่อยๆกัน
กดดิกดกดกด โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
เอ้ยน้องบอสมืด
มาอ่ะ
รหัสโอ๊กเสร็จแล้วนะ
ว่า เสร็จแล้ว
ปั๊มอะ
เล่นด้วยเล่นด้วย
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเขาบอกเหรอ
ไม่รู้ดิเห็นเขาปั๊มหอยกายแล้วเมื่อ
เล่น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 
เอาเข้ามาเขาปั๊มของโอ๊กอยู่อะตอนนี้ปั๊มของกายอะ จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวครับก่อน
รอนานแล้ว
ลองถาม
มันทอกมันล็อกรหัสพี่
ล็อกที่ไหนอะ ไม่ได้ล็อก
ไม่มีแบรนด์นะพี่
ไม่มีแบนอ๋อมี
ถาวรสองคนอ่ะป๋าแม็กกับ
ผมปลดละ
โหพี่ไอ้ทามมึงขึ้นที่หนึ่งแล้วมึงเอาของชมพูมาด้วยนะ
พูดอะไรเฮ้ยไอ้หลุดอ้าวใครหลุดอ่ะ พี่เอเที่ยว
ลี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 
ใช่อ่ะ
นี่
ห้องสองพี่
เข้าไม่ได้
ใจเย็นพี่ ออกมาดิสามคนน่ะพี่โดนัสพี่แฮกเกอร์อะไร
เจ้ารอจะรู้เรื่องมั้ยวะ
พี่โดนัสมาละเหลือสองคนที่ไม่ได้เข้าทอล์ก
สองคนนี้ควรเข้าท็อกด้วยครับไม่งั้นโดนเตะ <laughs> ใช่เขาจะรู้เรื่องไหมเขาจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง มาแล้วพี่ก้อยมา
สงสัยจะรีบ
มีทั้งเคมอทั้งโป่งอะตอนนี้
เขียนครบหนักเลยครับมันมีเคมอก่อนมันเขียนก่อนเราจัดเลยพี่ยังเล่นแบบนี้
ยาวคนหนึ่ง
ไม่ใช่
เดี๋ยวดู L ครับเดี๋ยวดู L ให้
ผมดูเอให้
All right, let's move out.
โอ้ไม่ทันอ่ะ จะวิ่งไปตัดไง โอ้โหเอเอเอเยอะเอเยอะ เอตึมตำเลยอ่ะ
เออ
สวยพี่เปา
แล้วทำไมคำว่าจะโอ๊คคำว่าโอ๊คหายไปไหนวะทำไมมีแต่คำว่าจะหนักวะ
Chain headshot.
กูลบออก
ไอ้สัส เอ้ย เราจะโลชื่อเลยวะเอา
หลังเอหลังเอหลังเอ เหลานะเหลานะเหลาเหลาเหลา
เรา
หลังเอไอแฮกเกอร์ สวยครับแหมเอ้ยเขารู้เรื่องเขาอยู่ในท็อป
โอ้โหแม่งไม่ตายเว้ย
Chain stopper.
เขาอยู่ในท็อปพี่แฮกเกอร์อะน่าจะอยู่
ตอบแล้วนี่ตอบหมดแล้ว
All right, let's move out.
ไม่ยินนะ
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่มีอ่ะ
L L L ครับ L L เพียบเลยเข้าไม้เพียบเลย
อ้าวแอลมา
ใจเย็นใจเย็น
เข้าบีแล้ว
ให้ดูบีไม่ดูแอลผมเลย
ที่ไม่ L มาเอกันหมดเลย
Bomb has been planted.
โอ้ย
โดนมีดเหลาแน่
โอ้
เขาฟิตจริงๆคนนี้ ยิงไม่โดน
อะไรครับดูตะกอด้วยครับดูตะกอด้วยครับ โอ้โหไทยที่ หนึ่งครับไทยที่หนึ่ง
Okay, let's go.
ไม่เกี่ยวเลย
อะไรทำไมไม่รั่วเมื่อกี้พี่ทำอะไรกัน เอาไม่ยอมแล้วรั่ว
พี่ game ครับ
ผมส่องหลังเออะไม่มีเลยหลังเอไม่มีเลย
ดูกลางหน่อย
ต้องยิงได้นะ
คนซ้อนกลางคนหนึ่ง
เอเอคนเดียวก็ได้ไปเลยไปเลยไปเลย
Double kill.
คุมกลางไว้อะ แม่ก็ดันเชื่อมมาคนหนึ่งอะ
ไปช่วย L
ไปเลยไปเลยไปเลยทิ้งผมไว้เอคนเดียว
ไปช่วย L หน่อยไปดาลอยไป
อ้าว
นัดไป L นัดไป L
ผมดูกลางไว้เอง
เร็ว ไป L
ยาวยาวครับยาว ยาว
Bomb has been planted.
บีเพียบเลย
โหย
โอ้ยโดนตอก
โอ้ยระเบิดโดน
แค่วิชามาจากไหนวะ
ลูกโป่งโดนนะเมื่อกี้เนี่ย
2 3 2 3 สองให้โดนดิ ดึงมาแล้วดึง
นัดอยู่ข้างหลังมึงอ่ะข้างหน้า
โอ้ โหบีรั่วตลอดเลยครับบีครับเฝ้ากันยังไงครับ เมื่อกี้เฝ้ากันต้อง6 คนครับบีครับ
ผมกับผมเองผมเองกับพี่เปาเอง
Okay, let's go.
ผมเอง
คุมกลางอยู่ผมต้องขึ้นไปช่วยบี
ขอเอ3 คนครับช่วยขอคนเอคนหนึ่งครับ คนหนักๆช่วยเอหน่อย
เอเงียบ
ทำปรมาตัวนี้ทำเนี่ย มันวิ่งมาแล้วกด
เอเงียบพี่เอเงียบ
คนไปดูกลางหน่อยตัวเนี่ย
ดันไปเชื่อมตะกัว
ดูอยู่ ผมดูอยู่
ใครก็ได้ดันไปเชื่อมตะกัว
ไปเดี๋ยวนัดไปช่วยบีไป
ผมดูเหลี่ยมนี้อยู่ผมดูเหลี่ยมนี้อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงเริ่มมาเอละ
ยิงขู่ไว้ไม่ให้เข้ามาให้ไปเอหมดยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่
ยาวพี่ยาวยาว
ขึ้นมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
L L L
โดดแล้วล่ะ
ยาวตายหนึ่งยาวตายสอง
โอ้ย
ยาวตายสอง
มาแล้วมาแล้วมา
Headshot. Bomb has been planted.
มันวางจนได้ บีบีบีฟอกันยังไง
อ้าวปามั่วได้ปามั่วได้
Triple kill.
เอ้ยเมื่อกี้ผมปาลูกโป่งมั่วใครเห็นมั้ง
เห็นพี่เห็น
Bomb defused.
หลุดไหมล่ะครับเมื่อกี้ถ้าวิ่งมัน
Mission success.
หลุดไหมล่ะ
โอ้ผมฆ่าไปสามตัวผมฆ่าไปสาม
เออจะ
Okay, let's go.
โอ้ ใจวะ โอ้โห
เมื่อกี้โคตรฟุกกับปามั่วโดน
มันจะน้อยให้มันเก็บ XP ก่อนเลยพี่
เอเงียบอีกแล้วเอ้ยเอมาหนึ่งเอมาหนึ่ง
รอดอยู่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
มันโยก
บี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 
ดูไว้ดูกลางไว้
เอมาตัวเดียว
บีเยอะนะบุ้มบีเยอะหน่อย จอนคุมผมเลยนะ
ช้ามาหน่อยทำถอยนะ
โอ้ยแม่งกูจะฆ่าตัวหนึ่งได้ลำบากจริง
มันกลับไปแล้วอ่ะ
โอ้ยยิง ฮะเป่ายิงเฮ้ยบีมาบี
เฮ้ยกลางกลาง
เฮ้ยกูตายหาเอ้ยโดนระเบิด
เฮ้ยกลางมาแล้วพี่ตัวนั้น
เอาไม้เอาไม้
พี่โดนัทครับที่วิ่งหนีเนี่ย
โอ้โห
โทษโทษโทษพี่เปา
โดนัท
กูตายแล้วกูตายแล้ว
ไอ้ทามมันยิงไม่โดนเมื่อกี้
ใช่
โดนมันยิงโดนไปตัวหนึ่ง
เลยเหรอ
เอ้า
เมื่อกี้โดนัทวิ่งไปช่วยบีเมื่อกี้มันบีมาเมื่อกี้โดนัทก็เลยมี
แล้วกลางมาพอดีเลยพี่
กามก็เลยมา
โอ้โหห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้บาร์ เอาตัวคิดก่อนตัวคิดก่อน พี่กอดชนะแล้วหน้ามาพี่
อะไรเนี่ย
โอ้โห
เลยเป็นหนุ่มมายิงเลยยังเถื่อนอ่ะ
กลางกลางสองคนเลย
กลาง
Okay, let's go.
ไปดูบีพี่จะไปดูบีโดนัทดูกลางดีแล้วเมื่อกี้โดนัทไปช่วยบีเฉย
ตานี้ผมเดาเหมือนจะมาเอง
เล่นบาสเลยด้วย
เอไม่มีแก
ดูบีเยอะครับไปบีเยอะไปบีลาลอยไปบี
ควายดูแล้วสองคนดิ
สามดาวแม่งปั๊มมาพอมันนะ
โยกไปเลยโยกไปบีเลยโยกไปบีเลย
ลาลอยไปบีไปลาลอย
L หนึ่งนะ L หนึ่ง L ขึ้นหนึ่ง
ผมโยกอะคุม
L ขึ้นมาสามตัว
ดาวลอยดาวลอยคุมเอไป
นัดพูดดังๆดังๆหน่อยดิไม่ได้ยินว่ะ
ผมซ้อนกลาง
อ๋อ กูอยู่บีกูอยู่บี
เอาเอเอเอ
มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
คุมกลางโยกมาคุมกลาง
เออกูดูบีอยู่เลย บีมีอยู่ตวง
สวย
เอาเอ
อ๋อทางวิ่งลงมามันเข้าหลังเอทางวิ่งลงมามันเข้า
ผมวิ่งมายิงกลาง
Okay, let's go.
นัดไปเอนัด
บอกแล้วเอเอไม่หลุดเลยเนี่ย
ผมใช่ไม่กล้าเข้ามาหรอกคนดี
เสียงเอเยอะ เอมาหนึ่ง
L เหมือนจะมาแล้ว
ไม่มีใครมาดูบีอ่ะไปกันหมดเลย
เอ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 
เฮ้ยบีบี
เอเยอะเอเยอะดักไว้เลยพี่โดนัท
ตรงรถ
กลางกลางกลางเข้าเอแล้ว
เจ็บแล้ว หลังเอหลังเอสามหลังเอสาม เอหลุดเลยพูดทีเดียวเอหลุดอ่ะ
โอ้โหไม่โดน
ใครก็ได้ดันเชื่อมคนหนึ่งอะ
เฮ้ยมึงมาอยู่บีก็ได้เดี๋ยวกูไปเอง
ค่ะ ดันไปคุมเชื่อมอะผม ส่องบาร์ไปตรงนี้เนี่ย ไปหลังมันส่องได้เชื่อมกันรอได้
มันรีบอ่ะ
ยาวเขาตัวนึงยาวเขาตัวนึง
เจอบีดีกว่าตัวบีรั่วตอนนี้
L L L L
เพียบเลย ยาวพี่ยาวยาวเพียบเลย
ผมก็ปล่อยเอไปแล้วไอ้เนี่ยมันจะเข้าอ่ะ
อยู่บียาวบียาว
โอ้ย
ผมว่าเล่นเล่นมาเลยเถอะ
ไปเล่น
Bomb has been planted.
ตายหัวแตกแล้ว
โทษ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  หลังนี้บันไดหน้ามีอ่ะ
สวย
Red team win.
แพ้มันหนึ่งวิน
เอาไหมพี่